เฮ้ เอาจริงดิ บุฟเฟ่ต์ข้าวต้มโรงแรมทานไม่อั้น 3 ชั่วโมง แค่ 168 บาทเท่านั้น เอาจริงดิ นี่คือบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มจาก Best Western รัชดาโฮเทลที่มีทั้งข้าวต้มแบบหอมมะลิ และแบบไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสวยหรือข้าวผัดก็มีให้ทานเช่นกัน ไฮไลท์คือกับข้าวแบบไทยๆ มากินคู่กับข้าวต้ม ซึ่งมีให้เลือกมากกว่า 10 เมนูเลยทีเดียว จัดเต็มขนาดนี้เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลย โอ้โห เครื่องดื่มของหวานและติ่มซำก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ ขอเปิดด้วยข้าวต้มก่อนเลย ข้าวต้ม ปลากรอบ ผักกาดดอง หมูหยอง ถั่วทอด ไข่เค็ม โอ้โห อดใจไม่ไหวแล้ว คำแรกจะเป็นยังไงกันนะ ข้าวต้มนุ่มหอมกำลังดี กับข้าวก็เข้ากันแบบสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะหอยลายผัดพริกเผา หมูสับผัดน้ำเลียบ ปลาผัดพริกไทยดำ ผัดคะน้าหมูกรอบ ไม่ว่าเมนูไหนเมื่อทานกับข้าวต้มแล้ว กลายเป็นความอร่อยที่ลงตัวมากๆ สุดยอด คุ้มมากๆเลยครับ
โอ้ยคุ้มสุดๆไปเลยอ่ะ168 บาท จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ ไปต่ออีกรอบดีกว่า
บุฟเฟ่ต์ข้าวต้ม Best Western รัชดาโฮเทลทุกวันศุกร์ 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 ครึ่งทานไม่อั้น 3 ชั่วโมง เพียงแค่ 168 บาทเท่านั้น โปรนี้มีไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนปีนี้นะครับ